หลังเบรกครับกลับมาต่อกับเรื่องราวบันเทิงช่วงนี้ช่วงที่ 2 ของ APOP Pop News ครับ
ใช่แล้วนะครับเดี๋ยวในช่วงนี้เราเอาใจคอละครกันสักนิดหนึ่งดีกว่านะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้นะฮะทางต้องบอกว่าทางช่อง3นะฮะก็ได้เปิด ตัวละครใหม่ใน part ครึ่งปีหลังนะฮะ
ครึ่งปีหลังของ 2558 นี้อ้าวพี่อู๋สมิธนะฮะบรรยากาศก็จะเป็นดารา
นะฮะ ใช่แล้วครับ
งานนี้คืออะไรนะครับ
งานนี้ก็คืองานเปิดวิกนะฮะความสุขบุกจอ
อ๋อเปิดวิกบิ๊ก3 ความสุขบุกจอ
นะครับความสุขบุกจอ เรียกว่าขนทัพตัวแม่ขององค์การบันเทิงนะฮะกว่า100ชีวิตน้องวีนะฮะ
ในเมื่อตัวแม่มานะครับผมน้องใหม่ก็มากันเพียบเลยทีเดียว
ใช่แล้วนะครับนะฮะ
เปิดตัวกันมีการเดินพรมแดงเฉิดฉายกันแล้วก็แนะนำตัวพร้อมกับพูดคุยเรื่องของละครกันด้วย
ฮะ ครับ ใช่มีทั้งเรื่องชาติพยัคฆ์นะฮะเรื่องของการต่อสู้เลิศจริงๆนะคุณก๊อตจิรายุนะครับนะฮะ
ได้ดู มีโชว์ เขามีโชว์ด้วยนะ
มีโชว์นะฮะนี่หนึ่งในซวง
หนึ่งในซวงก็มีการแสดงเต้นรำ
ครับผม ละครที่มีกระแสออกมาเรื่องของเจมส์จิกับยายาแต่สุดท้ายแล้วนะครับน่ารั
นี่แหละ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
กน่ารัก
แฟนๆก็จิ้นกันอยู่นะตอนนี้นะครับผม
ฟินมากนี่ละครตลกครับผม
ตลกสิครับผมเพราะมาในแบบของซิทคอมนะฮะผู้กองยอดรักนำแสดงโดยพี่เต๋อฉันทวิชช์กับพี่มากกี้ครับ
ตลกจริงๆ ใช่แล้วนะฮะ เลิศมากเรื่องนี้ตลกขบขันจริงๆนะฮะโดยที่ครูฝึกเนี่ยเป็นพี่ลง
เฮ้ยดารานี่ก็เพียบเลยนะ พี่จตุรงค์มกจกเหรอฮะโอ้เหมาะนะว่าช่วงนี้กล้ามกันแน่นเหลือเกิน
ใช่ถูกต้องนะฮะ ใช่ใช่นะครับนะฮะตลกน่ารัก
และต่อกันด้วยละครเรื่องต่อไปคือกำไลมาศนะฮะเป็นการเชิดหุ่นกระบอกโดยพี่จุ๋ยวรัทยานี่สวยไหม
สดใส นี่กำไรมาศ ใช่แล้วนะครับแล้วก็เธอเล่นเป็นผีอีกในยุคหนึ่งนะฮะแล้วพระเอกเรื่องนี้ก็คือคุณเต้ยพงศกรรวมไปถึง
ครับผม ถึง
นางเอกของช่องเลยก็คือคุณเจนี่เทียนโพสุวรรณนั่นเองนะครับนะฮะซึ่งในละครเรื่องนี้เนี่ยคุณเจนี่เองเนี่ยกับคุณจุ๋ยเองเนี่ย
มายัง หลังม่านใช่ไหมนี่ไง ครับ
เหมือนจะไม่ค่อยจะลงรอยกันสักเท่าไหร่
อ๋อ
นะฮะนี่น่าดูมาก
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งต่อมานะครับเป็นโชว์ musical จากณเดชน์คุกิมิยะ
ครับ
และก็มิวนิษฐาแสนจะน่ารักนะฮะเป็นการปิดท้ายเลย
ครับ
กับการแสดงชุดพิเศษ
นะฮะตามรักคืนใจเรื่องนี้ก็เป็นสดใสกุ๊กกิ๊กกระดุกกระดิกน่ารักนะฮะ
นี่ เหมาะกับมิวมาก
ใช่แล้วนะครับนะฮะณเดชน์เองก็เป็นเจ้าของไร่
น่ารัก ครับผม
นะฮะเจ้าของไร่นะฮะมิวเองก็หนีออกจากบ้านที่เป็นไฮโซ
มีหนงมีหนวดมีเคราเป็นตอตอมาด้วย
หนวดจริง
เหรอโอ้โหเข้มหล่อไปอีกแบบ
ใช่ เรื่องนี้ณเดชน์ยอมไว้หนวดเลยทีเดียวนะครับหลายคนบอกว่าเอ๊ะหนวดณเดชน์เป็นอย่างไรน่าซุกไซอย่างไรนะนะเอาเราไปชม
หน้าเลยนะ
ฮะหน้าซุกไซ
หน้าเลยนะ อ๋อโอเคเอาไปดูบรรยากาศกันครับ
เห็นเขาพูดมาอย่างนั้น เชิญครับ
ที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิด
เหมือนจะเป็นคู่จิ้น part หลังเนี่ยเรียกว่าสลับคู่จิ้นกันหลายคู่เลยทีเดียว
ใช่
คุณบอยปกรณ์เนี่ย3เรื่อง
ครับ
3คู่
ยาย่าไปเรื่องณเดชน์ไปเรื่องหนึ่ง
ยาย่าไปกับเจมส์จิณเดชน์ไปกับมิวนิษฐาแล้ว
เต้ยไปอีกเรื่องหนึ่งพี่เจนนี่อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ ใช่นี่นะฮะเพราะฉะนั้นคอละครก็ติดตามกันดูแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ
น่าจับตามอง ครับผม